ข้อเสียของใหม่คืออะไร
คิดเร็วทำเร็วเกินไปหน่อยค่ะ พี่ตอน
ดาวิกา
นี่ค่ะ
ดาวิกามาเมือง Cannes ทำไม
Magnum Global Event ค่ะ
เวลาใหม่ไปเที่ยวต่างประเทศใหม่ชอบมาเมืองที่มัน modern หรือว่าคลาสสิกครับ
คลาสสิกแบบนี้ค่ะ
แล้วก็อะไรที่เป็นสิ่งที่ประทับใจที่สุดในการมา Cannes
อากาศ
ใหม่คิดถึงอะไรที่เมืองไทยที่สุดตอนนี้
คุณแม่
ถ้ามีผู้ชายหล่อมากเดินผ่านมา ใหม่จะมองอะไรเขามาก
แขนค่ะ
สิ่งของชิ้นไหนที่ใหม่ต้องพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ลิปสติก
ตอนเด็กๆดาวิกาอยากเป็นอะไรอ่ะ
ขายน้ำเต้าหู้ค่ะ
จริงเหรอ แล้วการ์ตูนที่ใหม่ชอบที่สุดคือ
สปันจ์บ๊อบ
วิชาที่ใหม่คิดว่าใหม่ทำได้ดีที่สุดตอนเรียนหนังสือ
ศิลปะค่ะ
ใหม่ยังจำชื่อคุณครูคนแรกได้ไหมจ๊ะ
รัตนากรชมยง คุณแม่หนูเอง
โอ้ น่ารักจัง รักครั้งแรกของดาวิกาโฮเน่
สิบห้าค่ะ
แล้วคิดยังไงกับงานแต่งงาน
ต้องแต่ง
เลือกเดทใครก็ได้ในโลกนี้
กัปตันอเมริกา
ถ้า Google คำว่าดาวิกาในอีก ยี่สิบห้า ปีข้างหน้า มาอยากเจออะไร
หวังว่าจะเจอคนที่ประสบความสำเร็จกับด้านการงาน
คำอวยที่ใหม่ได้ยินแล้วก็เขินที่สุด
สวย
และคำชมอะไรที่ใหม่อยากได้ยิน
เป็นนักแสดงที่เก่ง
ถ้าใหม่มีโอกาสเล่นหนังกับดาราฮอลลีวูดคนหนึ่งจะเล่นกับใคร
แองเจลิน่าโจลี
ถ้าผู้ชายมาจีบใหม่ เขียนจดหมายมาให้ใหม่เชยหรือคลาสสิก
คลาสสิก
แล้วถ้าใหม่ต้องแต่งตัวคลาสสิกล่ะใหม่จะแต่งยังไง
เดรสสีดำ
อาหารคลาสสิกของดาวิกาคือ
กะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ ของพี่ฟอร์ดค่ะ
แล้วของใหม่นะจ๊ะ
คลาสสิกค่ะ
ซื้อแม็กนั่มแล้วส่งรหัสบนไม้ลุ้นรับรางวัลสุดคลาสสิกจากเมือง Cannes ประเทศฝรั่งเศส หรือลุ้นรับ gift voucher ไปช้อปปิ้งฟรี รวมมูลค่า สองจุดห้า ล้านบาท ประกาศรางวัลทุกสัปดาห์ วันนี้ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ไม้นี้มีลุ้น